ยุคนี้พวกเรามองหน้าจอกันทั้งวัน เพราะฉะนั้นตัวช่วยบำรุงสายตาต้องเข้ามาแล้วล่ะ แต่ถามว่ามันจะช่วยได้จริงไหมล่ะ วันนี้คุณบิ๊กจะมาพูดถึง Lutein ซึ่งถ้าเรามองหานะตัวช่วยบำรุงสายตาใด ๆ ก็แล้วแต่มักจะเจอชื่อนี้อยู่ Lutein ทีนี้เจ้า Lutein ช่วยบำรุงสายตาได้ยังไงล่ะนะ Lutein ถือเป็นสารตัวหนึ่งในกลุ่มของแคโรทีนอยด์เหมือนอย่างเช่นเบต้าแคโรทีนซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของแคโรทีนอยด์เช่นกัน มักพบได้มากในพืชสีเขียวเข้มๆนะพืชสีเหลืองพืชสีส้ม พืชสีแดงต่างๆ ซึ่งร่างกายของเราไม่สามารถสร้างได้เองจ้า ดังนั้นเราจำเป็นต้องรับเข้าไปจากอาหารที่กิน หรืออาหารเสริมที่เราบริโภค ทีนี้เรามาดูกันว่ามันบำรุงสายตาได้ยังไงข้อที่หนึ่งเลยมาสะสมที่จุดสำคัญของสายตา macula lutea ชื่อมันจึงเป็น Lutein ซึ่งอยู่ตรงกลางของเรตินาซึ่งเป็นจุดสำคัญในการรับภาพและการมองเห็นให้คมชัด 2 มันทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้าเป็น blue light filter นะซึ่งอาจทำลายจอประสาทตาของเราได้ เพราะไอ้เจ้า Lutein ตัวนี้มันจะไปดูดซับเอาแสงสีฟ้าเอาไว้ช่วยปกป้องเรตินาของเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง 3 มันทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องนะเจอความเครียดจากแสงนะ oxidative stress ซึ่งเจ้า Lutein จะช่วยป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา เช่นโรค AMD นอกจากนี้แล้ว4มันยังสามารถช่วยลดอาการตาคล้ำได้ เพราะมันจะช่วยให้ดวงตานะฟื้นฟูตัวเองจากการเจอแสงจ้าๆของหน้าจอเป็นเวลานานๆนะปริมาณ Lutein ที่เราแนะนำให้บริโภคก็จะอยู่ในช่วงของ 10-20 มิลลิกรัมต่อวัน โดยปกติแล้ว Lutein ค่อนข้างปลอดภัยในการบริโภคเพราะว่านะมันเป็นประโยชน์นะโดยเฉพาะนะสายตา แต่ถามว่าถ้าบริโภคเข้าไปมากๆก็อาจจะเกิดนะผลข้างเคียงอื่น ๆได้ หรือการบริโภคในปริมาณมากๆของ Lutein เช่น 20 มิลลิกรัมต่อวันเป็นระยะเวลานานๆ อาจทำให้มีอาการตัวเหลือง หรือมันอาจกวนการดูดซึมสารอาหารประเภทอื่น ๆ ได้เช่นกัน ดังนั้นในยุคนี้ที่ทุกคนต้องใช้สายตากันมาก ๆ ในการดูหน้าจอดูมือถือต่างๆ แนะนำให้บริโภค Lutein ก็จะช่วยให้เราใช้สายตาและปกป้องมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะไม่บริโภคมากเกินไปนะครับ